ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องค่ะ ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเป็นเสาร์วันที่14เนาะค่ะตามนัดตามหมายเนาะค่ะสำหรับเลข ตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะแนวทางฝากตอนจากพ่อตาทองสุขเข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้เรามาไปคุยกับพ่อตาพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นเช้าของวันที่14เนาะพ่อเนาะ ตามนัดตามหมาย
นี่แจกไปเลย
หายแก่ก็เล่นมาพ่อ
แจกของดีไปเลย
ค่ะ
ถูกบนล่าง
อ๋อ
ที่หาควงบ่หลายดอกซื้อรถ
ค่ะ
ที่ได้ว่องไว้ต้องซื้อเด้อ
ค่ะ
แน่นอนเลขมันนี่
ตัวมั่นใจคือตัววงเนาะพ่อ
เพราะว่าเลขมัน80งวดบ่พลาด
งวดนี้แจกบักสูตร
ประวัติของเลขที่เฮ็ดมา
ประวัติ ค่ะ
80งวดบ่พลาด
80งวดไม่พลาด
มันสิพลาดวันนี้บ่ ไม่พลาดก็ไม่ดีหอมคนมาถามหนวด
<laughs> นี่เพิ่นได้บ่ได้หนีผู้บอกเลยมันว่าพ่อตา
นี่ผู้บอก
นี่ผู้มาถามมันว่าพ่อ
นี่ผู้มาถามเนี่ยเพื่อบอกมาถามเนาะ
<laughs>
เพื่อมาถามผู้หนาเรื่องตัวนี้ที
ค่ะ ก็เลยบอกโย
ไม่ล่ะ
มาขอพ่อตาเพิ่นทายทำเด้อพี่น้องสนุก
จุ่มได้จุดจุดจุดนี่มันจะมาเด้อเลขเด้อ จุดทางเงาจะเริ่มจะมาแห้ง มาแห้ง
เปอร์เซ็นต์ขามหัวหากันมีบ่พ่องวดนี้
นี่เราเส้นขามั่วคือเก่าน่ะ จับผู้แล้ว
ค่ะ
ตัวก็จุดก็มี
ค่ะ
ตัวก็จุดนี่ นั่นจะมันออกที่มูเด้อธิบายฟังเส้นขามั่วเขาจะอยู่บ่
ค่ะ
คนเคยมาถามคนหูได้แล้วเลขไปแล้วซ้ำได้แล้ว ผู้ใดไปซื้อเปลี่ยนซื้อไปซื้อไป
อ๋อ
ก็ถือหรอกน้อยๆตัวเนาะ
ซื้อจากตัวที่ไม่มาด้วยกัน
ซื้อไปยังสี่ก็ถือซื้อข้ามหากันก็ถือ
ค่ะ
บ่มานำกัน บางทีมันก็มาดิมันก็บ่ค่อยมาดอก มันบอกว่าฟังนี่ซุ่มนี้ก็ได้ไปเลยสร้างสร้างตัว
อืม
มันเป็นสั้นเลขนะ
ค่ะ
เพราะเลขเนี่ยมันปีนได้
ค่ะ
ตามเม็ดมา ก็แหละบ่เดียวเด้
เขาเลย ลูกกลมๆเพิ่นบ่รู้สิเขาแลไปใส่บุญเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ซุ่มเฮ็ดไว้นี่ล่ะตัวการสำคัญ
บัก40นี่คือจุดคักไอ้บัก40
ใช่
แสดงว่ามั่นใจค่ะ
มันก็เหลียวเห็น
<laughs>
ที่ว่าเอากันไปเอาซะ
ค่ะ
ไป
47แฮ่งจุดหลาย
47โอ้47นี่ก็สิมักกันบ่ค่ะ อ๋อ47นี่จุดบักพิเศษเลยค่ะพี่น้อง ค่ะงวดนี้แหละมันสิมาทั้งล่างทั้งบนมันบ่พอ
เท่าไหร่ข้างบน
เพราะว่ามัน
28
ตัวบ่จุดก็มี
เพราะสิหาวใส่สงกรานต์เด้
นี่
28ตัดทิ่มบ่บัดนี้พ่อ
ไหน เฮ้ยอันนี้บ่ มันบ่คือแล้วสอบไปยุ่มไป
โอ้ ขาทิ่ม 28บ่
หางเสียไปขามเนื้อมันออกอยู่ดีดิ
อ้าว
มันคือหลายตัวเลยไปเอาอีหยังไปเขียนไว้ซื่อๆที่แรกเขียนของเขาอยู่
อ๋อ อ่า
นี่แหละหางสำคัญนี่จุบไปขามันนี่แหละมันสิศูนย์ว่ะ
อืม อืม
คือไปหมดนั่นล่ะ
อืม
ก็บ่หลายตัวปานใดดอกบอกเพิ่น
อ่า
สิไปให้ตัวเดียวแล้วมันก็ เรียกเขามันเป็นบนเป็นล่างนะ
ค่ะ
อันนี้เจ้าบนหลายก็ แม่นอยู่สองคู่นี่ล่างถูกบ่
อืม อืม
เอาทั้งล่างทั้งบนแหน่เนาะ
ค่ะ
เรียกเขาก็มันสิหลายตัวมันมีทั้งบนทั้งล่างทีนะ
ค่ะ
อันเดียวเจ้าบนกับล่างที่มันมีสองตัวสามตัว
บัดนี้ อืม
อันนี้เอาทั้งบนทั้งล่างนี่เนี่ย
ค่ะ
บอกเพิ่น
บัดนี้เลขลักนี่เนาะพ่อตาเลขลักนี่ก็สิเป็น0 6 9 7 5 2 1
ซุปเปอร์จุดก็มีเรียกหลัก
ซุ่มบ่จุดกับบ่หยัง บัดนี้บักเก็ตนี่โอ้ก็สิเป็นพระเอกเต็มที่เนาะนี่เนาะจุดจนอ้อมที่
สงสัยอยู่หมอน
สงสัยหมอนี่เนาะ แล้วบัดนี้ประกบคู่เนาะพ่อ
ประกบคู่ให้พร้อม
ประกบคู่ให้พร้อมนี่คือวงกลมเครื่องเดียวมันหมายความว่าจั่งใดพ่อ
มันขีดว่าเถียงกี่ข้านขีดไป
กี่ค่ะ ค่ะ
มันก็คือเก่า
จับคู่ให้ก็สิเป็น40 48 64
เอาเจ้าวงกลมไปแล้วนอนก็นอนแล้ว
ว่า54
ลุกขึ้นมาเฮ็ดไหม
58 68 42 62
เฮ็ดไป
จุดหลายมาหลาย จุดหน่อยก็สิร้อยกี่ร้อยดาบก็มีเด้อพี่น้องค่ะระวังระวัง
ระวังเด้อ
ค่ะแล้ววันนี้เลขไม่มาด้วยกันเนาะพ่อเนาะ
สามตัวหนึ่ง
3 4 8เนาะค่ะบ่มานำกัน
ประมาณนั้นอย่าไปซื้อมัน
อย่าไปซื้อมันเนาะเสยได้พ่อตาว่าแล้วมันสั่งมัน <laughs> เลขวันนี้เลขโตกันก็สิมี 27
จ้างมัน เฮ็ดมันนอนอยู่หั่น เลขสามนี่บ่จุดใดระมัดระวังเด้อ
ค่ะโอ้เลข 3
ตัวนี้ตัวการใจหมอเนี่ย
ตัวสิจิร้อยไปหาหมู่
คนที่ไหลตัว
โอ้ตัวบัก3บ่จุดนี่เนาะ
หาหมู่ไปซุ่มดังๆให้กูไปนำให้สู้
บ้าน โอ้ที่สำคัญบักเก็ตกับบักซีนี่มันจุดหลายซ้ำกันเนาะ
สุดยอดเลย
มันก็เลยสิไปกี่ร้อยหากันบัดนี้เนาะ
ซุ่มแปดซุ่มเจ็ดซุ่มสี่ซุ่มนี่เลย สุดยอดใช่ไหม
ค่ะ อืม
ซุ่มห้านี่ซุ่มหกนี่ระมัดระวังมันดี
อืม
หกเนี่ยกับห้าเนี่ยมาแห้งกึบลึบหลดหัวนี่
ค่ะ
วิ่งห้ากับหกบอกเพิ่น
อืม อืมค่ะ
เรื่องนี้จะวิ่งห้ากับหก
ค่ะถ้าวิ่งหาก็หกเนาะพอเนาะ
วิ่งห้ากับหก
อ้าวเดียวให้
มันบ่แม่นความเว้าทีแล้ว
อืมค่ะ
บักเก้านี่บักเก้านี่ใช่ละบักเก้าอยู่ทางไหน
บักเก้าอยู่ทั้งเทิงพอ
นี่ตัวการมันเนี่ยตัวหนึ่งเก้ากับหกเป็นเลขตัวเดียวกันเด้อ
อ๋อ
ปีนปรับเลยเด้
ปีนไปรับเลยเนาะเบิ่งวันนี้ ลูกที่อ่านโตกันให้เนาะมี27มี56มี47 67 70แต่ว่าบัก47นี่สำคัญ โอ้สงสัยสิมาแห้งพ่อตาเลย ว่องจนลากล้อเลยนะคะพี่น้อง
เรียกละร้อย เรียกละล้อ
<laughs> เบรกลากล้อเลยอ่ะ
คือแล้วตัว มา
มันนี่ฝันดีบ่พ่อ
ฝันดีผล
ฝันดีผลมา
ฝันดี ฝันอย่าไปสร้างตัวความฝัน
สู้บักอันนี้บ่ได้เห็นบ่พ่อ
บ่เฮ็ดเอาบ่ได้อันนี้เรื่องคำนวณ เลขคำนวณเนี่ยมันเป็นเลขปริศนามากที่สุดเลย มันบ่ค่อยผิด
ค่ะ
เลขพวกนี้บ่ค่อยผิด ผู้ใดรู้จักเคยมาออกไปแล้วเขาสังเกตถือปั๊บ
ค่ะ
เขาสังเกต
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปจับคู่เองดอกว่าซั่นพ่อ
นะ
เพิ่นว่าขอให้ได้เลขหลักกับเลขบักบ่มานำกันนี่ล่ะเพิ่นจะไปจับคู่เอา
นั่นล่ะชื่อไว้
ค่ะ ความสามารถแต่ละคนก็แตกต่างไปเนาะพ่อเนาะ
เห็นไหมถ่ายเอาถ่ายแล้วไป
จ้ะ ถ่ายแล้วพ่อได้แล้วโอเคค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปพ่อแต่งหน้าปกจักว่ากัน
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
โอเค จ้ะได้แล้วพ่อ
นี่เรื่องงวดก่อน ถือว่าถือ นี่หลักฐานนี่เด้เฮ็ดให้ เปี้ยงวดก่อนเห็นบ่
จ้ะ
เจ้าของเน้นหนึ่งแห้ง บ่ดอก8101นะ
เนาะ
ที่เลข71เห็นบ่
ค่ะ
710 4701นี่71มันออก8118เห็นบ่ มันออก01นี่เลยเห็นบ่นี่
จ้ะ
งวดก่อน นี่หลักมันแน่นอนบ่นี่
ค่ะ
801อยู่ใกล้กันเห็นบ่
1กับ0มาเนาะ
เห็นบ่นี่
งวดนี้สิเป็นจังซี่บ่พ่อ
ฮะ
บัก3กับ4ติดกันสิมานำกันบ่
บักสามนี่เป็นตัวการอยู่สิหาลอยหมู่ มันก็ถือเก่าล่ะถึงก็เจ้าไปก็เจ้าซื้อถือหมดทั่วประเทศ มีหลักฐานในเบิ่งว่าบ่เชื่อบ่เรียกว่าผิดจักเที่ยว
ค่ะ
มีแต่เฮาซื้อบ่เป็นซื่อๆเด้
มันก็สิจับคู่แล้วก็
มันคือกันนี่บ่ว่าดอกนี่
ค่ะ
แต่มันระวังมันดีลักนี่แน่นอนผู้ใดได้ลักไปซ้ำถือเลือกแล้ว ลักนี่บ่ผิด5แสนล้านเปอร์เซ็นต์บ่ผิดลัก
5แสนล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะพ่อตา
บ่ผิด ได้ลัก
โอ้มันนี่มั่นใจครับ
ผู้ใดสิหาลักได้จังซี่เกิดในประเทศไทยบ่มีเฮาหาลักได้เลย
ค่ะ
เรื่องที่จับผู้ที่บ่ถือเท่านั้นแหละ
ค่ะ
นะ ผู้รวยมาข้ามหัวไปหากันบ่หลายเที่ยแล้ว เนาะ
ค่ะ
ง่ายๆเด้ล่ะ บ่ยากจังมีเด้ ระวัง
ค่ะ
เลขไม่มาด้วยกัน
ระวังคือจังซี่ล่ะมีเก่าบ่จุนมันหนึ่งก็บ่จุนลำมาล่างเนี่ยซุมบ่จุนเก่า13
บัดนี้สงสัยได้บัดนี้ บัดเลขไม่มาด้วยกันนี่48คือเอามาจับคู่
หามันออก
โอ้หามันออก
กันไว้
<laughs> กันไว้เออ
500มา48ตายแล้ว
โอ้ก็เลยเอามากันไว้
กันไว้ซื้อเพราะว่า4กับ8มาแห้งอยู่แล้ว
อ๋อ โอ้4กับ8มาแห้งก็เลยเอามาประกบคู่ไว้ห้าผาดว่าเข้าไป
เรียกกันไว้ ห้าพลาดบ่พลาดป่ะเนี่ยเตะพลาดก็บ่พลาด
เออเตะผาดข้อบ่ผาดเลยเตะ
มึงสิหนีไปไสเดี๋ยวนี้
<laughs> เอามันปาดดันเล่นบ่พ่อ
เบิ่งเอา ปานนี้งวดนี้
มันอยู่ข้างมั่งเลยเด้อพ่อเด้อ
สงกรานต์
เดี๋ยวมานี่
เขียนหากับหงสิเห็นบ่
อืม อืม
มานํกัน
อืม
มันคือเป็นหลักอ่ะก็เลยให้5 6ไว้นี่หามันไปได้ล่ะ
ค่ะ อืม
นี่ได้5 6 5 6คู่เลยมันสิว่าไหนนี่นะ
อืม อืม
กันไว้หมดแล้ว
ค่ะกันในเบิดเลย
กันหมดเลย
โอ
เขียน้วางสิเด้40 40ที่4นี่เด้0นี่เด้นะ
ค่ะอ๋อ
48เด้
เออ
48เห็นบ่นี่
อ๋อ
เห็นบ่
อืม
64เด้เนี่ย6 4มึงสิหนีไปใส่บ่ล่ะ
อ่า
54เด้
อืมอืม
54มึงสิหนีไปใส่นี่
เออ
58 นี่58มึงสิหนีไปใส่
เออ เออ
เนาะ
จ้ะ
68 68มึงหนีไปใส่เนี่ย
อืม
ลองดูเห็นบ่
เออ
24 24เห็นบ่นี่
อืม
เห็นบ่นี่
จ้ะ
ประกบคู่ให้เห็นบ่
ค่ะ
เลขกันเนี่ยบ่นี่
อืม
27 27มึงหนีไปใส่เห็นบ่
อืม
56 56เห็นบ่47เห็นบ่
ค่ะ
47มึงหนีไปใส่เนี่ยเห็นบ่67 67มึงหนีไปใส่70 70มึงหนีไปใส่น่ะ
อืมอยู่ข้างมั่งเนาะพ่อเนาะ
อ๋อ อยู่จังมั่ง
อ๋อ
เฮ็ดว่าแล้ว
ค่ะ
ประกบคู่ให้
อืม
เห็นบ่
ค่ะ เห็นพอเห็น
มึงที่นี้ไปใส่ถาม
อืม
น่ะ
ค่ะเป็นที่ชัดเจนค่ะของพ่อตาเฮางวดนี้มั่นใจ
นั่นเจ้
ถึงอีกนะพ่อ โอเคพ่อบัดนี้ ค่ะบัดนี้ทางทีมงานก็สิขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณพ่อค่ะ ค่ะงวดนี้ถืออีกเนาะ
ประกบให้หมดแล้วหนีไปหรอก
วันนี้
ช่วงขีดไว้ตัวสำคัญชื่อตรงนั้นล่ะ
ค่ะ
นี่เนี่ยบอก
ย้ำให้นี่ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็ย้ำคักๆจากตาทองสุขอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้ก็พ่อตาก็เว้าชัดเจนเนาะค่ะ สำหรับ28เห็นเพิ่นขาเนาะค่ะก็เลยขานำ ขาออกเนาะค่ะว่ามันหลายโตโพดว่าซั่นพ่อตาว่าถ้าพี่น้องมักก็ค่อยเอาไปพิจารณาเนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ตัวเลขแนวทางของพ่อตาทองสุขนี่ก็ พี่น้องท่านไหนมักก็ค่อยลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเด้อเลขมันสิหลายโตได้จักน้อยเนาะถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะจังใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมันเข้าได้หลุดได้ค่ะพี่น้อง ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะมือ แอดลงไปตอนตี 4 ครึ่งรอบนึงแล้วเนาะค่ะก็อธิบายละเอียดไปเบิดเนาะค่ะพี่น้องแล้ววันนี้รอบนี้ก็เลยได้ไปสัมภาษณ์พ่อตาย้ำให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ